โอเค สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ชาวไรเดอร์นะครับ วันนี้จะออกมาพูดถึงมิจฉาชีพในรูปแบบของเอ่อลูกค้านะครับแฝงตัวมาเป็นลูกค้านะครับ ซึ่งเท่าที่ผมดูอะไอไอวิธีที่เขาทำเนี่ยมันมีมันมีมาตั้งแต่ยุคยุคของลาล่าแล้วนะ แต่ว่ามันก็หายไปโดนปรามปราบปรามไปแล้วก็หายไปแล้วก็ช่วงนี้มันกลับมาอีกแล้วนะครับ แล้วก็เท่าที่ผมดูอะอ่ามีคนโดนค่อนข้างเยอะนะ อืม ก็เลยจะออกมาเตือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูวิธีกันว่ามันเป็นประมาณอะไรยังไงไป ก็สำหรับรายละเอียดของเอ่อโพสต์นะครับ อันนี้ผมขออนุญาตทางทางเจ้าของโพสต์แล้วนะ ว่าจะเอามาทำเป็นคลิปนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ทองทอดป่ะ ทองทอดทองทา ถ้าผมอ่านผิดผมขอโทษด้วยนะ ผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษเลยนะครับเขาก็โพสต์ประมาณว่าเสียเวลานิดนึง มุกโจรหาแดกฟรีนะครับ สั่งอาหารเก็บปลายทาง รับงานปุ๊บ โทรมาบอกว่าสั่งผิดสาขาผิดเลขอ่าและและขอเลขออเดอร์จากทางไรเดอร์อ่าจะเอาไปยกเลิกออเดอร์นะ แล้วก็หายไปสักพักแล้วก็จะมีแล้วบอกอ่าแล้วก็บอกว่าจะมี call center ติดต่อกลับมา ถ้าเจอประมาณนี้ขอเลขออเดอร์ไปแล้วยกเลิกอ่าก็เนี่ยเท่าที่ผมอ่านเลยนะลองอ่านตามเอาแล้วกันนะอ่าประมาณนี้ ซึ่งสรุปนะ สรุปนะครับ เคสเนี้ยคืออ่ะโอเคครับ ก็สรุปง่ายๆเลยนะ สมมุติว่าทางเนี้ยคือลูกค้านะ ที่แฝงเป็นมิดมิดแฝงตัวมาอ่ะมิดนะปุ๊บเขาสั่งออเดอร์มาปุ๊บใช่ไหม <coughs> เขาสั่งออเดอร์มา อันนี้คือทางไรเดอร์นะครับอ่าซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยอ่าพอไรเดอร์ไปรับของปุ๊บมันก็จะวนกลับมาหาลูกค้าใช่ไหมแต่ในในเคสเนี้ยอ่าลูกค้าเนี่ยทางมิตรเนี่ยเขาบอกว่าเขาสั่งผิดสาขานะ คืออ่ามันอยู่อาจจะข้ออ้างว่าอยู่ไกลไม่สะดวกไปอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ใช่ไม่สะดวกไปไม่สะดวกรับมันนานอะไรเงี้ยว่าไปเขาจะมีข้ออ้างของเขานะครับเขาก็เลยบอกว่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทางทางทางพี่เนี่ยลูกค้าเนี่ยทางพี่อ่ะจะติดต่อหา call center นะครับอะไรเงี้ยอ่าพี่ขอเลขเลขออเดอร์กับน้องหน่อยเขาก็จะขอเลขออเดอร์กับทางไรเดอร์สมมุติว่าเป็นเลขออเดอร์หนึ่งสองสามสี่แล้วกันนะอ่าสักสี่ตัวเลขสี่หลักเงี้ยออเดอร์หนึ่งสองสามสี่ปุ๊บลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวจะโทรหา call center นะครับ call center นี่ย่อจากอะไรวะอ่า ซี ซี แล้วกันโทรหา call center ปุ๊บลูกค้าเนี่ยบอกจะโทรหา call center แต่ว่าไม่ได้อ่าไม่ได้โทรจริงนะ เป็นการอ้างนะ บอกว่าเดี๋ยวจะโทรหา call center ต้องต้องการขอเลขออเดอร์อ่าอาหารก่อนนะครับ เพื่อจะได้ยืนยันกับทาง call center อืมซึ่งอ่าแล้วลูกค้าก็จะบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว call center จะติดต่อกลับมาหาทางไรเดอร์อีกทีหนึ่งอ่าอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตามหลักแล้วอ่ะอ่าถ้าเกิดว่างานมีปัญหาและลูกค้าต้องการโทรไปนะครับลูกอ่าผมเท่าที่ผมเคยโทรหา call center อ่ะไม่ไม่ต้องแจ้งเลขออเดอร์นะครับเออแค่แจ้งไปว่าแบบว่าสั่งอาหารร้านนี้ร้านนี้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เขาจะตรวจสอบเองนะครับ ส่วนทีเนี้ยเจ้าหน้าที่จะโทรหาไรเดอร์ไหมอันนี้ ไม่แน่ใจ แต่ถ้าเป็นบางค่ายอ่ะไม่โทร แต่เหมือนจะมีบางค่ายก็โทรนะ ผมอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ ซึ่งกลับมาที่เคสนี้นะครับ เขาขอเลขออเดอร์กับทางไรเดอร์เพื่อที่จะ อ้างว่าจะติดต่อ call center แล้วเดี๋ยวให้ call center ติดต่อกับทางไรเดอร์ เออซึ่งจริงๆอ่ะไอตัวมิตรมิตรลูกค้าเนี่ยมิจฉาชีพเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โทรหา call center แต่ว่าเขาว่าแอบไปแอบไปเอาของที่ร้าน เออนี่ประเด็นอยู่ตรงนี้เขาแอบไปเอาของที่ร้าน แล้ว พอเดินไปถึงร้านอ่ะขอแค่มีเลขออเดอร์เว้ยหรือว่าเป็นใส่ใส่ยูนิฟอร์มก็ได้ ซึ่งจริงๆเคสเนี่ย อ่าผมมองแล้วอาจจะเป็นไรเดอร์แฝงตัวมาด้วยซ้ำไรเดอร์อาจจะร่วมรู้เห็นเป็นใจไรเดอร์คนอื่นนะที่ไม่ใช่คนคนเจ้าของงานหนึ่งสองสามสี่นี่นะเอออาจจะเป็นไรเดอร์คนอื่นอ่ะเขารู้ เออว่ามันทำอย่างนี้ได้ คือผมต้องบอกก่อนนะครับว่าบางร้านหรือว่าเป็นร้านสตรีทฟู้ดข้างทางอะไรเงี้ยขอแค่เดินไปแจ้งเลขออเดอร์บางทีใส่ชุดไปเวทไปอ่ะมอไซค์ใส่ชุดไปเวทไปอ่ะแจ้งเลขออเดอร์ตรงแม่งให้ของเลยเออจริงไม่มีน้อยร้านมากเลยน้อยร้านมากที่จะขอดูโทรศัพท์ส่วนมากที่ผมเห็นว่าขอดูโทรศัพท์จะเป็นร้านในห้าง อืมประมาณนี้มิดก็ได้เลขออเดอร์แหละหนึ่งสองสามสี่ ขี่ไปที่ร้านเลยปุ๊บ ไปแจ้งว่ามารับของหนึ่งสองสามสี่ครับร้านส่งของให้ลูกค้าเลยปุ๊บ แล้วทีเนี้ยไรเดอร์ก็รอรอเพราะว่าอะไรลูกค้ามิดเนี่ยไอตัวมิดเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับไปเพื่อทำการยกเลิก เออลูกค้าแม่งรอแต่ว่าของพี่คนเนี้ย เขาบอกว่าเขาก็ขับขับขับไปเรื่อยๆจนไปถึงร้าน จนไปถึงร้าน แจ้งเลขออเดอร์ หนึ่งสองสามสี่ร้านบอกว่ามีคนรับไปแล้ว อ้าวแล้วทีนี้ทำไงวะเนี่ย มีคนรับไปแล้วงานก็ไม่ได้โดนยกเลิกของก็เอาไปแล้วเออแล้วทำยังไงวะเนี่ยปัญหา นะครับจริงๆเคสนี้ ไรเดอร์ต้องติดต่อกับทาง อ่า ซี ซี ครับ พอไปถึงร้านแล้วจอเจอปัญหาแล้วติดต่อทาง ซี ซี แล้วเดี๋ยวให้ ซี ซี เขาทำการยกเลิกเลยนะครับส่วนร้านเนี่ย ค่ารอบไรเดอร์จะไม่โดนหักนะแต่ว่าร้าน จะเสียค่าอาหารฟรีเลยเพราะว่าส่งของให้ใครไปก็ไม่รู้นะถ้าถ้าผมเดาไม่ผิดนะเออ นะครับแล้วก็ เคสนี้ก็คือ รายละเอียดคงไม่ต้องนะเพราะว่าตามตามที่ผมสรุปเลย เออรายละเอียดคงไม่ต้องมีอะไรนะเดี๋ยว ผมไม่ไม่ไม่นี่มากนะจะได้ไม่เสียเวลานะครับประมาณนี้ เนี่ยเขาก็จะแกล้งเช็คว่า เอ่อ สั่งออเดอร์ผิดสาขาค่ะ กำลังแจ้ง เอส ซี เอส ซี นี่ย่อมาจากอะไร Super Super Call <laughs> นะอ่าเลขเขาขอเลขออเดอร์ นะครับ ขอเลขออเดอร์ไป นะครับแล้วก็ลูกค้าบอกแป๊บนึงผมไม่เรียกลูกค้าเรียกมิดแล้วกันมิดก็บอกแป๊บนึง อันนี้ไรเดอร์ก็บอกกำลังคุยคอลเซ็นเตอร์อยู่ใช่ไหมครับอะไรเงี้ย ใช่ค่ะรอสักครู่นะครับพี่อืมแล้วก็ใกล้ได้ยังครับหรือว่าต้องรอคิวเนี่ย แล้วลูกค้าไอ้มิดก็เนียนว่ามีมีคอลเซ็นเตอร์โทรมาไหม เนี่ยอืม ไรเดอร์ก็บอกว่า เอ่อลูกค้าคุยกับคอลเซ็นเตอร์อยู่ไม่ใช่ครับแล้วจะมีคอลเซ็นเตอร์โทร โทรแล้วแล้วจะให้คอลเซ็นเตอร์โทรมาหาผมทำไมเออถูกจริงไหมล่ะอืมประมาณนี้ ผิดสาขาขอยกเลิก อืม ประมาณนี้ อ่า ไรเดอร์ก็บอกว่า call center ไม่ได้โทรหาผมเลยครับ อืม เดี๋ยวจะโทรถามไรเดอร์ แล้วก็เดี๋ยวจะติดต่อกลับมามาอีกทีครับประมาณนี้ ลูกค้าบอก ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยว call center จะโทรถามไรเดอร์แล้วก็จะติดติดต่อกลับมาเออประมาณนั้น ก็ไรเดอร์บอกอ่า call center ไม่ได้โทรหาผมเลยครับอืม แล้วจะทำไงคะหนูแจ้งเขาไปแล้ว คือหนูสั่งไว้อีกสาขาหนึ่ง หนูก็คุยกับเขา อืมเขาก็โทรเออ เนี่ยแล้วก็ทำเป็นประชดนะแบบว่า เอ่อรับออเดอร์มาส่งเลยค่ะ อะไรก็ไม่รู้วุ่นวายชิบหาย อืม แล้วพอ พอไรเดอร์จะติดต่อกลับไปไม่ติดละ <coughs> อ๋อ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง อ่า อันนี้ไรเดอร์เขาบอกลูกค้าสั่งสองร้านใช่ไหม อืม แล้วก็โทร โทรกลับไปหาลูกค้าไอ้มิดเนี่ยไม่ติดละไม่รับสายละนะ รับสายหน่อย รับสายหน่อยลูกค้ามีคนมารับของทำไมรู้เลขผมนี่เห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย คืออย่างที่ผมบอกคือไอ้มิดลูกค้าเนี่ยมิจฉาชีพลูกค้าแม่งแอบไปร้านแล้วก็แจ้งเลขหนึ่งสองสามสี่กับทางร้านแล้วเอาของไปเลยเว้ย เออ นี่ผมเจอลูกลูกมิตรใช่ไหมเนี่ยประมาณนี้นะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับทางพี่ทองทอดก็ทองทอดถ้าผมอ่านผิดผมขอโทษ <laughs> เออ ก็ทำการแจ้งความดำเนินคดีเป็นอาญาเรียบร้อยแล้วนะ เคสนี้เป็นคดีอาญานะครับ อ่า ซึ่งมันยอมความได้นะ แต่ว่าอยู่ที่เขาจะยอมไหมประมาณนี้ ก็ยังไงก็ฝากเตือนเพื่อนๆ พี่น้องไรเดอร์ด้วยกันบางคนรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ อ่า เคสเนี้ยมัน <coughs> เขาเรียกอะไรอ่ะ มันมีมานานแล้วนะ มีมานานมากแล้วตั้งแต่ยุค ยุคแรกๆ ยุคพวกลาล่าพวกอะไรก็มี เออ โทรมาขอเลขออเดอร์กับทางไรเดอร์ เออ น่ากลัว แล้วแม่งเอาของไปเลยเว้ย อืม แต่เคสเนี้ยไรเดอร์จะไม่ได้โดนหักอะไรหรอกนะครับ เพราะว่า เอ่อ ของมันไม่ได้หายที่ไรเดอร์นะครับ เออ ร้านเป็นคนส่งมอบของไปเอง อืม ประมาณนี้ แต่ก็น่ากลัวอยู่มันเสียเวลา เออ ไม่ใช่หรอก ไม่เสียเวลา ไป โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ